กลับเข้ามาเจอกันนะครับเบรกที่สองกับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับกับผมรันมรดกไทยนะครับพร้อมทั้งบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนนะครับ เหมือนที่เกริ่นไว้เมื่อตอนต้นรายการนะครับวันนี้ได้เหรียญเจริญพรบนมาหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับนะ สาเหตุที่เรียกเจริญพรบนนะครับเนื่องจากมีคำว่าเจริญพรอยู่เหนือศีรษะของหลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะเหรียญรูปไข่มีหูในตัวเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับด้านล่างเขียนไว้หลวงปู่ทิมอิสลิโกนะครับส่วนด้านข้างก็จะมีพศ บอกพศนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้านบนมีคำว่าเจริญพรนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขียนไว้อายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อนั่นก็เป็นยันห้านั่นเองนะครับเขียนไว้ที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ นะเอาละ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับนะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั้นนะครับเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่เก๊เยอะมากนะครับเก๊เยอะมากในเมืองไทยเป็นหนึ่งในหลวงพ่อนะครับที่มีปริมาณพระเก๊มหาศาลนะครับทุกบ้าน ต้องมีนะครับส่วนจะเก๊แท้นั้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เหรียญปั๊มนั้นนะครับคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของเหรียญปั๊มเหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับกระแส เห็นไหมครับกระแสของเสี้ยนนะ ในบรรดาของเหรียญหลวงปู่ทิมแล้วก็อีกหลายๆหลวงพ่อนะครับกระแสเสี้ยนเนี่ยเป็นมีส่วนสำคัญในการพิจารณานะครับมีความในการพิจารณาเก๊แท้นะ ถ้าโลหะโดนปั๊มนะครับโลหะโดนปั๊มมันก็จะเกิดรอยยืดรอยหนืดนะครับเนี่ยโลหะมันจะหาทางไปมันก็จะวิ่งเข้าหาขอบเหรียญเลยนะครับจะเกิดประกายเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ แสงมันเวอร์ไปหน่อยอ่าโอเคชัดเจนนะครับเห็นไหมครับประกายสีส้มๆนะครับแล้วจะมีขนแมวเล็กๆเนี่ยนะ วิ่งเข้าหาขอบเหรียญฟืบฟืบเหรียญรุ่นนี้นะครับผิวตึงนะครับพื้นผิวตึงเห็นไหมครับ ตัวหนังสือตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสืออ่านแล้วได้ใจความคำว่าเจริญพรนะครับเห็นไหมครับ อ่านได้ชัดเจนแล้วก็จะมีประกายเสี้ยนวิ่งเข้าหาขอบเหรียญนะครับจุดสังเกตจุดสังเกตลำดับแรกเลยนะครับให้มาดูด้านบนขอบใน เห็นไหมครับขอบในจะมีวงซ้อนเนี่ยจะมีเส้นแตกอยู่จะมีวงซ้อนนะครับซ้อนกันเป็นสองเส้นบริเวณด้านบนบริเวณนี้ ช่วงบริเวณคำว่ายอหญิง นะครับช่วงบริเวณคำว่ายอหญิงเห็นไหมครับ สระเอสระเอนะครับจะมีขีดจะมีขีดวิ่งยาวขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ จะมีขีดคมๆอยู่หนึ่งขีด เห็นไหมครับจากสระเอนะสระเอนะครับจะมีขีดอยู่หนึ่งขีดบริเวณนี้ วิ่งมาฟืบจะหลดตรงนี้เลยนะครับ สระอินะครับสระอิ ด้านบนสระอิเห็นไหมครับบริเวณใกล้ๆขอบในนะครับจะมีเส้นแตกจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ย ปึ๊บ หูเหรียญ หูเหรียญนะครับหูเหรียญเห็นไหมหูเหรียญจะไม่เรียบนะครับหูเหรียญจะมีลายเส้นซ้อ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 นกันนะครับจะมีลายเส้นซ้อนๆกันเนี่ยเห็นไหม นี่เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเห็นไหมครับ หูเหรียญจะไม่เรียบนะนะครับแล้วจะมีเนื้อเกินอยู่ในนี้หนึ่งเม็ดนะครับเห็นไหมครับมีจุดหนึ่งจุดอ่าจะมีจุดเนื้อเกินอยู่นะครับอยู่ในร่องเลยนะ พื้นพื้นบริเวณนี้นะครับด้านบนเหนือศีรษะเห็นไหมครับเนี่ย ประมาณทะแยงมุมหน่อยเลยรอเรือมานะครับเลยรอเรือมาเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนหลายๆเส้นเห็นไหมครับเนี่ยจะวิ่งขวางกันไปขวางกันมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยหลายๆเส้นเลย ถ้าไม่มีไม่มีเสี้ยนบริเวณนี้นะครับวางลงได้เลย โอกาสเก๊สูงมากๆนะครับโอกาสเก๊สูงมากๆเสี้ยนนะครับมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเนี่ยเลยรอเรือมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยไล่ลงมาไล่ลงมาต้องคมแบบนี้นะครับต้องคมชัดแบบนี้ถามว่าเก๊มีไหมเก๊มีนะครับติดลางๆแต่จะติดไม่ทั่วแต่จะติดไม่ทั่วนะครับแบบนี้จะเห็นลางๆเฉพาะบริเวณนี้เห็นไม่กี่เส้นแค่นั้นเองนะครับของแท้ต้องมีหลายๆเส้นเห็นไหมครับเนี่ยต้องมีหลายๆเส้นแล้วต้องคมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับคมนะคม ชัดลึกเลยนะครับ จุดที่ผมใช้ดู อีกหนึ่งจุดนะครับลำดับต้นๆเลยผมจะตะแคงดูนะครับบริเวณเหนือหัวไหล่ เหนือหัวไหล่เนี่ยตั้งแต่บริเวณนี้ถึงบริเวณนี้นะครับจะมีหนามเล็กๆนะครับโผล่ขึ้นมาน่าจะมีหนามเล็กๆโผล่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะใช้ตัวช่วยเดี๋ยวจะหาแท่นแวงวางหน่อยเราจะได้ดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้บอกให้ฟังก่อนมีหนามบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นแตกเนี่ยเส้นแตกพวกนี้จำเป็นต้องคมนะครับนี่เพื่อนๆดูได้เลยดูความคมโคตรคมเลยนะครับเส้นพวกนี้นะครับเส้นสายรายละเอียดตามพื้นคมมากๆนะครับคมมากๆเห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณสังกติตะแคงข้างดูเราจะเห็นรอยบี้เห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นรอยบี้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 อยู่ข้างสังกติเนี่ย ฟึบบริเวณฝั่งนี้นะครับ มือมือมีส่วนสำคัญนะครับเหนือมือเหนือมือเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเนี่ยเหรียญเจริญพรบนนะครับบริเวณพาดบริเวณเหนือนิ้วมือนะครับจะมีเส้นจะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้นนะครับเอาเป็นว่าเก๊ตัวเก่าเส้นนี้ไม่ติดนะครับเก๊ตัวใหม่มีแต่ไม่คมนะครับเก๊ตัวใหม่มีแต่ไม่คมนะครับเห็นไหมครับดูความคมนี่อ่ะให้ดูความคมก่อน ต้องคมคมนะครับคมแบบนี้เลยแล้วเป็นหลายๆเส้นซ้อนกันจะหลดทะลุมายันบริเวณ จีวรเลยนะครับฝั่งนี้เนี่ยฝั่งซ้ายยันฝั่งขวาถ้าไม่มีวางไปเลยนะครับวางเลยเก๊แน่นอนนะครับ แขนบริเวณแขนนะครับแขนล่ำนะครับเห็นไหมครับแขนอวบล่ำนะ นิ้วมือคมนะครับบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินนะครับจะมีเนื้อเกินด้านล่างด้านล่างนิ้วมือนะครับจะมีรอยพับนะครับจะมีรอยบี้นะจะมีรอยบี้นะครับเนี่ยตีไปแล้วทองแดงมันบี้นะครับบริเวณเนี่ยฟึบมันบี้มาบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้อีกนะครับก็จะมีเส้นนูนนะรอยบี้พวกนี้ต้องคมๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยต้องคม ถ้าเพื่อนๆนึกถึงความคมไม่ออกนะครับบอกคมระดับ เอช ดี เลยเอาเป็นว่า เล็กกว่าเส้นผมแล้วกันนะครับนะเส้นพวกนี้นะครับ เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อันดับต้นๆเลยในการพิจารณาเส้นพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่คมแบบในรูปนะครับถ้าไม่คมแบบนี้วางได้เลยนะครับ สังกติสังกติไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับช่างเขาจะแต่งบล็อกนะแต่งบล็อกเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเพราะฉะนั้นผิวเขาจะขรุขระขรุขระนิดนึงเนื่องจากว่าการลงแสงลงเงานะครับไม่ให้มันกลืนกับพื้นผิวเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ได้รับการขัดเกลานะครับขัดพื้นให้ใสนะขัดพื้นให้ใสนะครับตัวเป็นฝ้า มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนอกจากประกายเสี้ยนก็จะมีเส้นนะครับจะมีเส้นเส้นขนแมวเห็นไหมเหรียญเจริญพรเนี่ยเส้นขนแมวจะเยอะหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ยมีสองฝั่งเลยมีทั้งด้านบนทั้งด้านล่างนะครับเห็นไหมครับอันนี้มองดูแล้วคล้ายๆตัว เอ เห็นไหมเนี่ยมองดูคล้ายๆตัว เอ นะครับ จุดที่ผมใช้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมจะมาดูด้านล่าง อ่าด้านล่างบนอาสนะหรือบนธรรมาสน์ที่หลวงพ่อนั่งอยู่นะครับเห็นไหมครับในเพื่อนๆจะเห็นเสี้ยนขนแมวนะครับเนี่ยทิ่มลงมาหลายๆเส้นเลย เนี่ยเห็นไหมทิ่มออกมาหลายเส้นเลยนะครับต้องมีแบบนี้นะครับของเก๊ไม่ติดนะครับของเก๊ติดลางๆแล้วจะไม่มีเส้นเยอะๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นหนาๆหลายๆเส้นนะครับโผล่ออกมาจากข้างใต้ใต้อาสนะที่หลวงพ่อนั่งนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างสุดเลยเวลาเราตะแคงพระดู นะอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับส่วนสำคัญเลยจำไว้ ปึ๊บ อ่าเห็นไหม บริเวณธรรมาสน์ที่หลวงพ่อนั่งนะครับธรรมาสน์ที่หลวงพ่อนั่งอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยของเก๊ถอดไม่ติดนะครับเพื่อนๆจะเห็นลวดลายเห็นไหมจะเห็นรอยถากถากถากเนี่ยเป็นเส้นนูนนะครับหลายๆเส้นอันนี้มันอยู่ลืบมันอยู่ข้างในนะครับอันนี้เก๊ไม่ติดแน่นอนนะครับถ้าไม่มีเส้นอย่างนี้นะครับให้พิจารณาตัวตัดเอานะครับยังไงตัวนี้ก็ต้องติดนะครับติดเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับเห็นไหมเป็นเส้นขวางไว้ขวางจรดนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีรอยถากอ่าจะมีรอยถากวิ่งลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้เวลาเรามองอย่างนี้เรามองไม่เห็นต้องตะแคงดูเท่านั้นนะครับตะแคงดูเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับนี่ นะอันนี้ บอกให้เลยนะครับนี่เป็นจุดสำคัญลำดับต้นๆที่ผมใช้ดูนะครับเนี่ย บริเวณสันเนี่ยด้านในนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆอ่าสำคัญมากเลยนะครับแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเสี้ยนนะครับเห็นไหมครับนี่ สมัยก่อนเนี่ยบริเวณหอหีบนะครับบริเวณหอหีบ เขาจะดูกันนะครับจะดูเส้นเส้นรถไฟคู่แต่เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้เพราะของเก๊มันก็มีนะครับของเก๊ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วให้ไปดูส่วนที่มันอยู่ในหลืบนะครับที่มันอยู่ในหลืบมันซ่อนตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งเส้นพวกนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เก๊ทำไม่คมแบบนี้นะครับเมื่อก่อนผมจะดูหอหีบจะมีเส้นคู่อยู่สองเส้นอย่างเงี้ยดูไม่ได้เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้แล้วนะครับให้มาดูเส้นอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับ เนี่ยพวกเสี้ยนตามหอหีบตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องคมแบบนี้นะเก๊มีเก๊มีนะครับแต่เก๊ติดลางๆนะครับอันนี้บอกให้ทราบเก๊ติดลางๆนะแล้วบริเวณพื้นบริเวณเนี้ยผิวก็จะเป็นมะละนะครับผิวก็จะเป็นผดเป็นมะละเล็กๆๆๆคมๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเส้นสายรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมติ่งแหลมๆอย่างเงี้ยเนี่ย ที่สำคัญนะครับสันเห็นไหมฝั่งนี้จะแตกเนี่ยสันบริเวณเนี้ยจะแตกจะเบิ้ลซ้อนกันเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นนานะครับอันนี้มันอยู่ข้างในนะครับเก๊มันถอดไม่ได้นะครับ อ่า มันอยู่ในสันมันถอดได้แต่ข้างหน้าส่วนที่เป็นข้างหน้าทั้งหมดอ่ะมันถอดได้นะครับ อ่าถ้าจะถอดพวกนี้เนี่ยเก๊ต้องตะแคงทำเอานะครับเนื่องจากว่าแม่พิมพ์อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นขีดวงๆนี่ไหมครับครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยอันนี้ก็รับรองได้ว่าไม่มีทางถอดติดนะครับเห็นไหมครับ ไปดูด้านหลังไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับไปดูด้านหลังอ่า หูหูเหรียญนะครับหูเหรียญไม่มีรอยซ้อนนะครับเห็นไหมครับหูเหรียญ ปึ๊บ แต่ขอบในขอบในด้านบนนะครับเจริญพรบนด้านบนนี้ จะมีติ่งนะครับขอบในจะมีขีดค่อมลงมาหนึ่งขีดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยกระแสกระแสของการปั๊มเห็นไหมครับว่าบริเวณนี้จะมีเสี้ยนหนาๆคำว่าศาลาการประเรียนนะครับศาลาการประเรียนจะมีเสี้ยนเยอะๆนะครับเห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนจะมีเสี้ยนวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญนะครับเนี่ยปลายยอยักษ์ก็จะมีขีดคมๆนะครับวิ่งตั้งแต่ตรงนี้มาจรดขอบเหรียญเลยนะครับ ตัวหนังสือต้องอ่านให้ได้นะครับตัวหนังสืออ่านให้ได้ของเก๊เนี่ยมันจะมีบางตัวที่ตัวหนังสือผอมๆเกร็งๆนะครับอย่างนั้นไม่แท้นะครับเก๊เลยนะเก๊เลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเส้นบังคับยันนะครับเส้นบังคับยันเนี่ยเวลาเราตะแคงดูนะครับเห็นไหมครับ ตะแคงดูนี่มันจะมีเป็นเป็นเส้นซ้อนกัน สองสาม เส้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นซ้อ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 นกันอยู่ อ่านะครับ เนี่ยหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เก๊ทำได้นะเก๊ทำได้นะครับให้ไปดูจุดอื่นๆจุดที่มันเล็กที่สุดนะครับด้านหน้าเนี่ยเวลาลงกล้องเหรียญรุ่นนี้นะครับ ลงกล้องปั๊บรู้เลยว่าเก๊แท้นะครับ ดอกจันเห็นไหมครับดอกจันกรีบ นะครับกลีบอวบนะครับกลีบอวบล่ำนะตรงปลายนะครับจะมีรอยแตกเป็นติ่งแหลมนะครับทุกแฉกเลยนะครับกลีบบัวพวกนี้ต้อง ใหญ่อวบล่ำไม่ผอมบางไม่เกร็งนะครับเห็นไหมครับ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็จะมีประกายเสี้ยนวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญเดี๋ยวผมขอใช้ตัวช่วยนิดนึงแป๊บนึง ยกให้มันสูงกว่านี้หน่อย อ่ะจะได้ดูใกล้ๆกันนะครับ ปึ๊บ อ้าวเลยอ่า ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับนะ ตัวยันนะเห็นไหมครับ นี่เลย เห็นรอยแตกไหมครับเห็นติ่งไหมนี่ ติ่งเล็กๆเนี่ยหนึ่งติ่งนะครับยันตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของยันห้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีติ่งแหลมๆอยู่หนึ่งติ่งแล้วข้างในข้างในก็จะมีจุดนะครับจะมีจุดหนึ่งจุดนะครับจุดพวกนี้ต้องคมนะครับเส้นแตกพวกนี้ต้องคมนะครับเอกลักษณ์ของตัวหนังสือตัวยันนะครับเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆมีความช่างสังเกตมีความสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าตัวหนังสือ จะเป็นองค์ประกอบที่มีเส้นหลายๆเส้นนะครับซ้อนกันเป็นชั้นซ้อนกันเป็นชั้นนะครับเห็นไหมครับจะซ้อนกันวางประกอบกันซ้อนทับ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 กันเป็นชั้นมองเป็นตัวหนังสือนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แทบจะทุกตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยรอยบี้บี้นี่ก็เหมือนกันนะครับรอยพับรอยบี้เนี่ย ของเก๊นะครับเวลามันถอดมามันจะไม่มีเหลี่ยม นะมันจะไม่คมแบบนี้นะครับมันจะมันมันจะมนทุกอย่างมันจะมนไปหมดนะครับเวลามันโดนถอดพิมพ์ไปมันจะไม่มีสเต็ปมันมันจะไม่มีความคมชัดนะครับผิวตึงเห็นไหมคุณสมบัติ ผิวตึงนะครับขอบเหรียญเห็นไหมครับ รอยพับรอยล้นตัวหนังสือเนี่ยลึกมากนะครับเห็นไหมครับอวบล่ำเมื่อก่อนจะดูคู่นี้นะครับคำว่าวัดเนี่ยจะมีเส้นขนแมวคู่นะครับ แต่เก๊มันก็พยายามทำนะครับพยายามมาก <laughs> แก้ไขไปเรื่อยๆ หอหีบหอหีบจะมีเนื้อเกินนะครับจะมีเนื้อเกินในร่องนะครับเห็นไหมครับหอหีบเนี่ยมีเนื้อเกิน แล้วก็จะมีขีดขีดขีดซ้อนกันนะครับประกอบเป็นตัวหนังสือนะเสี้ยนยังคงไหลเข้าหาขอบเหรียญเสมอนะครับนะเห็นไหมครับ เสี้ยนประกายเสี้ยนเนี่ย คำว่าบริเวณละหารไร่นะครับรอยล้นบริเวณนี้จะมีรอยล้นเล็กๆนะครับล้นขึ้นมาตั้งแต่บริเวณนี้จะหลดบริเวณด้านล่างเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยรอยพับรอยล้นคำว่าละหารไร่นี่ จะมีรอยล้นนะครับรอยล้นบริเวณขอบเหรียญ ขอบฝั่งนี้นะครับขอบฝั่งนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับด้านล่างคำงอคำว่างองูนะครับนะบริเวณขอบนี้จะมีเนื้อนูนนะครับมีเส้นเกินเป็นขีดนูนๆนะครับนี่หนึ่งเส้นนะหนึ่งเส้นนะครับนี่ฟึบคมๆนี่เฉียงเข้ามาอันนี้คือตำหนิในบล็อกเลยนะครับ เนี่ย ไม่เว้นแม้กระทั่งพวก พวกดอกดอกพวกนี้นะครับก็จะมีเส้นซ้อนกันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นองค์ประกอบเป็นรูปดอกจันนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้นะคำว่าศาลาการประเรียนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเสี้ยนเยอะมากนะครับนี่เห็นไหม นี่แล้วหัวยอยักษ์เห็นไหมครับหัวยอยักษ์เนี่ยหัวยอยักษ์มีความพิเศษยอยักษ์ยอหญิงเนี่ยบริเวณหางนะครับจะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้นขีดขึ้นมานะครับขีดขึ้นมามองดูแล้วเหมือนภูเขาไฟกำลังระเบิดนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ปะทุขึ้นมามีขีดขีดขีดนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นจุดช่วยในการพิจารณานะครับ เห็นไหม รอยล้นรอยล้นนะครับรอยพับบริเวณนี้ด้านบนเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินเนื้อล้นอยู่บริเวณนี้นี่เห็นไหมครับ ของเก๊ไม่คมแบบนี้นะครับหูเหรียญหูไม่เรียบนะครับหูจะมีกระแส นะจะมีรอยปั๊มจะมีรอยไหลของโลหะนะครับเห็นไหมครับฟึบนะแล้วบริเวณหูเหรียญด้านบนจะมีเส้นนูนนะครับนี่จะมีเส้นนูนพาดมาเป็นเส้นแตกพาดมาจนถึงบริเวณนี้นะครับด้านล่างก็จะมีอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นรอยพับนี่เป็นรอยพับบริเวณนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดพิจารณานะครับฝั่งนี้ก็จะมีรอยพับนะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าตั้งแต่แรกจะมีติ่ง จะมีติ่งอยู่ด้านบนนะครับติ่งนี้สำคัญมากเอาล่ะทีนี้ไปดูตัวตัดนะครับไปดูตัวตัด ตัวตัดของเจริญพรนั้นจะลงไม่สุดมีดนะครับตัว จะลงไม่สุดมีดนะครับ ลงแค่ครึ่งมีด ลงแค่ครึ่งมีดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอเร่งแสงนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ ตัวตัดนะครับตัวตัดจะลงแค่ครึ่งมีดนะครับเห็นไหมครับ น่าจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือตัวตัดของเจริญพรนะครับเห็นไหมครับ ตัดชั่ว มีรอยครูดครึ่งหนึ่งนะครับ นะ ลงไม่สุดมีดนะครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาต ดูไปเรื่อยๆนะครับดูให้รอบ ตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวตัดตัวตัดบางคนนะครับบางคนก็จะมาจำใครจำมันนะบางคนก็จะจำช่วงตั้งแต่บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ ตั้งแต่บริเวณนี้จะมีรอยครูดเป็นร่องเป็นร่องหนาๆห่างกันนะครับแต่ก็จะมีขีดขีดขีดเนี่ย ช่องไฟนะครับเพื่อนๆพยายามจำช่องไฟพวกนี้ให้ดีนะบางเนี่ยจะมีเส้นนูนจะมีร่องมีอะไรพวกนี้นะครับจำใครจำมันอ่าส่วนผมนี่จำใกล้ๆหูเหรียญ นะนะครับผมจะจำใกล้ๆหูเหรียญช่วงระหว่างใกล้ๆหูเหรียญมันจะมีขีดหนึ่ง อ่ะบนหูก็มีนะครับบนหูเหรียญก็จะมีนี่เห็นไหมครับเนี่ย ฟึดฟึดอันนี้คือตัวตัดนะครับตัวตัดลงไม่เต็มมีดนะครับลงแค่ครึ่งมีดนะเอาละหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะพอได้ความรู้กันบ้างนะครับอันไหนเป็นความรู้นะครับก็ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราของเราด้วยนะครับนี่ใบหน้าก็ต้องจำให้ดีนะครับใบหน้าต้องเป็นหน้านี้นะครับเห็นไหมครับแล้วที่สำคัญเหนือคิ้วจะมีเส้นแตกแทบทุกองค์นะครับจะมีอ่า จะมีเนื้อเกินเป็นเส้นแตกเนี่ยรอยแตกของบล็อกนะครับเนี่ย จะมีแทบทุกองค์เลยแตกมากแตกน้อยแล้วแต่นะครับ อ่ะเอาละฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ อ่าเพื่อนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ยังโทรหาผมไม่ได้นะนะครับยังโทรหาผมไม่ได้ขออนุญาตเคลียร์สายทิ้งไปก่อนทักทายเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่อ้วนพรประภานะครับอันนี้สายตรงอาแปะลงสีนะครับสายตรงพระหลักยอดนิยมเลยพี่อ้วนนี่เขาจะเล่นพระตามกระแสนะครับอย่างหลวงพ่อกวยหรือ อะไรก็ได้ที่พระกำลังขึ้นอย่างเงี้ยพี่อ้วนเขาจะซื้อทุกอย่างแล้วซื้อดีเสียด้วยนะครับหวัดดีคุณคิมชัยนะครับหวัดดีคุณต้น คุณสอนธนูนะครับ อันนี้บอกว่าอาจารย์เอารูปหล่อหลวงพ่อทามาสอนบ้างสิมันยังไม่เจอองค์สวยๆอ่ะพี่สอนไว้ไว้ไว้ผมเจอองค์สวยๆแล้ว เข้าใจง่ายๆเนี่ยผมจะนำมาออกอากาศให้เพราะว่าตำหนิมันมีครบนะครับเราสามารถอธิบายได้บางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมซื้อเนี่ยมันจะมีแต่พวกสึกๆหน่อยไม่ค่อยสวย ไว้มีโอกาสได้องค์สวยได้องค์แชมป์มารับปากไม่ลืมแน่นอนนะครับหวัดดีคุณอานนท์นะครับหวัดดีคุณจรูนสายบุตรนะครับทักทายทุกคนเลยเอาละเบรกหน้ามาคุยกันนะครับศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับโทรติดปิดเสียงทีวีนะครับปิดเสียงทีวีไปเลยถ้าโทรติดแล้วฟังเสียงทางโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ เอส เอ็ม เอส ก็ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้ในแฟนเพจ Facebook หรือ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับเบรกนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับเบรกสุดท้ายครับ